ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับวิหารหลวงพ่อสดองค์ใหญ่ครับ
ไก่นะ
วันนี้ด้านหลังวิหารเราทีมงานไทยเอสเตทครับ มาปล่อย มาดูปลาครับมาดูปลาครับ มาดูปลาครับปลาบึกปลาสวายครับนะฮะ
ให้อาหารปลา
อ้าว
ถ่ายปลาหน่อยถ่ายปลาหน่อย
ปลาบึกปลาสวายนะครับ วันนี้ผ่อนคลายมาเที่ยวครับโอ้ยสะพานเป็นไงบ้าง
อุ้ยอย่าเขย่า
โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับนะครับ วันนี้สบายๆครับมาทำบุญกันครับพรุ่งนี้ภารกิจใหญ่โอ้โหตัวใหญ่มากเลย เอาพี่แดงให้ข้อมูลหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง
อ่ะ
โอ้โห
วันนี้สนุกมากค่ะ
อาจารย์
สนุกมาก
โอ
อ้าว
อุ้ยมีปลา
ให้ข้อมู
้
นั่นด้วยนะปลาตะเพียน
ลหน่อย
โอ้โห
เล็กๆใช่ไหมคะปลา
วันนี้ มาทำบุญครับอิ่มบุญครับดูดิปลาอุ้ย
อิ่มบุญอิ่มบุญ อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องเหรอคะ
อุ้ย
ตัวใหญ่
โอ้โห
น้ำเนี่ย
สวยงาม
บ่อใหญ่ไม่ดี
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากนี่นะครับ จะซูมให้ใกล้ๆโยนลงโยนโทรศัพท์ลงไปเลยนะจะได้ซูม
เราไม่ต้อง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 เดี๋ยวปลาจะกินโทรศัพท์ผม
น้ำ